สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสิบ บาท สองสี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เหรียญละนะครับ เอฟ ซี ฟังดีนะครับ เหรียญละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทครับ เอฟ ซี ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหว และนะครับเวลาที่ผมลงคลิปคลิปวิดีโอของผมจะได้ไปแจ้งเตือนบนโทรศัพท์มือถือของ เอฟ ซี นั่นเองครับผม เอฟ ซี ครับ เหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองสีที่ผมจะนำมานะครับประกาศรับซื้อจาก เอฟ ซี นะครับในคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ไม่ใช่เหรียญสิบ บาทนะครับที่ผมถืออยู่ในมือมีลักษณะแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ เพราะว่านะครับ เอฟ ซี เหรียญสิบ บาทนะครับ เอฟ ซี ครับที่ผมจะนำมาให้ เอฟ ซี ได้ชมในคลิปนี้ต้องบอกว่านะครับเป็นเหรียญที่มีความพิเศษนะครับ เอฟ ซี อย่างแน่นอนคือนะครับ เอฟ ซี มีความพิเศษยังไงใช่ครับ เอฟ ซี ครับก่อนที่จะไปชมเหรียญจริงนะครับในคลิปนี้ผมขอแจ้งรายละเอียดนะครับซึ่งเป็นข้อมูลการผลิตเหรียญปีดังกล่าวให้ เอฟ ซี ได้รับทราบก่อนนะครับว่าเหรียญสิบ บาทปี สี่เก้านะครับมีขบวนการผลิตนะครับ เอฟ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพันเหรียญครับซึ่งถือว่านะครับมีการผลิตจำนวนมากมายมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับ เอฟ ซี และเหรียญที่ผมจะนำมานะครับประกาศรับซื้อจาก เอฟ ซี นะครับในคลิปนี้มีความนะครับพิเศษแบบนี้ครับผมนี่ครับนี่คือเหรียญสิบ บาทนะครับสองสีแบบไส้เลื่อนครับ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี สังเกตดีๆครับจะเห็นว่าไส้ด้านในนะครับที่เป็นไส้ทองเหลืองเนี่ยนะครับ เอฟ ซี จะล้นนะครับหรือจะเคลื่อนออกมาด้านนอกซึ่งเป็นขอบนะครับเนื้อนิกเกิลนะครับเป็นโลหะนิกเกิลด้านนอกนะครับโดยนะครับ เอฟ ซี เมื่อนะครับเราสังเกตเหรียญนี้ดีๆนะครับก็จะปรากฏว่าเหรียญนี้นะครับมีความพิเศษและมีความไม่ธรรมดาของเหรียญนะครับ เอฟ ซี โดยนะครับขอบที่เป็นไส้ทองเหลืองด้านในปกติจะต้องอยู่นะครับในนะครับรูปแบบของขอบวงกลมด้านในเท่านั้นแต่ดูดีๆครับ เอฟ ซี เหรียญนี้ครับขอบไส้ที่เป็นทองเหลืองครับได้ล้นนะครับ เอฟ ซี ได้เคลื่อนออกมานะครับกินส่วนเนื้อที่เป็นนิกเกิลนะครับในขอบนอกอย่างมากครับ เอฟ ซี จนเกือบจะนะครับ สุดขอบนะครับปลายเหรียญเลยก็ว่าได้ครับ เอฟ ซี ดังนั้นครับจึงส่งผลให้เหรียญนี้นะครับมีราคารับซื้อในหมู่นักสะสมนะครับ เอฟ ซี ถ้าใครมีแบบนี้ก็ติดต่อนะครับมาที่ช่องบรบือรักเหรียญได้เลยครับ เอฟ ซี นี่แหละครับลักษณะเหรียญที่เป็นด้านหน้าครับด้านหน้าก็จะเห็นได้ว่านะครับไส้ที่เป็นขอบนิกเกิลด้านนอกนะครับจะกินเข้ามาทางด้านในนะครับ เอฟ ซี ซึ่งเป็นไส้ทองเหลืองแบบนี้ครับ เอฟ ซี นี่ครับนี่ครับนี่ครับนะครับเมื่อเราดูเหรียญดีๆครับ เอฟ ซี ครับก็จะเห็นว่าเหรียญนี้นะครับมีความพิเศษอยู่ในตัวและไม่เหมือนใครนั่นเองใครมีแบบนี้ติดต่อมาที่ช่องบรบือรักเหรียญได้เลยครับเรายินดีรับซื้อและก็ประเมินราคาให้ท่านนะครับยิ่งเคลื่อนมากนะครับยิ่งราคามากเพิ่มขึ้นเท่านั้นครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันในอีกไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ